ตอนนี้เรากำลังมาซื้อตั๋ว รถไฟไปเมืองซินตราจากลิสบอนไปกลับห้ายูโร ถูกดีไปมาดูกันดีกว่า ว่าเมืองนั้นจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบัตร ใช้รอบไหนก็ได้ ซื้อเลยก็คือไปกลับห้ายูโรจบ อยากไปรอบไหนก็ได้ เออ ดีเหมือนกันนะ อ่ะเข้า เมื่อกี้เข้าผิดไปเข้าตรงที่เขาออกมันก็เลยร้องก็เลยแบบ เดี๋ยวก่อนนะ กูมั่วหรือเปล่าหรืออะไรอ๋อผิด <laughs> รอบต่อไปคือ สิบโมงหนึ่งนาทีเดี๋ยวอีกสิบนาที นั่งไหนก็ได้ เออ มี รถไฟโปรตุเกส เดี๋ยวมันคือรถไฟยืนไหมเนี่ย <laughs> เออ เอาเหอะ ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ มันใหญ่อยู่ยาว คือคนน่าจะไปกลับเมืองเนี้ยกันแบบเป็นกิจวัตรหรือเปล่าแบบเหมือนมหาชัยเข้ามากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ สิบ โมงหนึ่งนาทีรถไฟจะออกตื่นเต้นมากเลยอยากไปเมืองนี้มานานแล้วคือแบบมันมีวังเยอะมาก วังแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าประวัติไม่รู้หรอกไปดูเอาสวยเอางามละกัน ถึงแล้ว ใช้เวลานั่ง สี่สิบห้า นาที เราก็ถึงเมืองซินตราแล้ว สิบโมงสี่สิบห้า แต่ตอนแรกออกมาตอน สิบโมงหนึ่ง ก็เออนะ สี่สิบห้านาที กลับเมื่อไหร่ก็ได้ มีทั้งคืน มีทั้งวัน เออดีว่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปจองเวลาว่าต้องกลับเวลาไหน คือแบบ ว่างๆก็ขึ้นขึ้นไปอ่ะ มัน สี่สิบห้า นาทีเหมือนแบบ ใครๆก็ยืนกันอ่ะ เออ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ดีกว่า ไม่รู้เลยเลย เดินมั่ว ดูแมปก่อน เนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว City Sightseeing Sintra เนี่ยอันเนี้ยจบจบไปเลย ยี่สิบ ยูโร เจ็ดร้อย บาท one day trip คือเคยใช้อันเนี้ยที่จอร์เจีย ที่โทเลโด ก็เห็นหลายที่อยู่ก็เลยแบบ โอเคมันน่าจะใช้ได้ ความโป๊ะคือ Sightseeing Bus มันมีสองบริษัทเว้ย คือ City Sightseeing สีแดงที่เราซื้อกับ ของอะไรก็ไม่รู้อันนึง ซึ่งคนเยอะกว่าและ สิบห้า ยูโร รู้สึกแพ้อะไรก็ไม่รู้ว่า แล้วอันนั้นรถเขามาเขามาบ่อยกว่าด้วยนะ อันนี้คือแบบล่อไปเถอะเหี้ย รู้สึกแพ้อะไรก็ไม่รู้ว่า ห้า ยูโรเขามาบ่อยกว่าด้วยนะ มาแล้วมาแล้วรถ แต่คนน้อยก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องแย่งกันด้วยนั่งด้วย โอเคคิดในคิดในแง่ดีคือรถมันโอเคแล้วก็คนน้อยดีกว่า อ่ะ มี Wi-Fi ให้ด้วยปะ อ่ะเราจะลงวันนี้ คืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจะลงอันนี้ ป่ะ เรียกว่า Quinta da regaleira palace ประวัติไม่รู้ไม่ต้องถาม <laughs> ไม่รู้เลย รู้แค่ว่าจะมาเมืองนี้ แล้วก็มีอะไรแบบนี้แค่นั้นแหละ ค่าเข้า อ๋อ มันคืออุโมงค์อันนี้นี่เองแบบว่าแบบหลุมๆอย่างเงี้ย ที่นี่นี่เองมั่วมาแล้วเนี่ยแปดยูโรไป บัตรอะมันมีอายุอายุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าเท่าไหร่เท่าไหร่จริงๆอะเราอายุมากกว่า สิบเจ็ด ขึ้นไปอะจ่ายแปดยูโรแต่ว่าเราก็แบบถามว่าเรามีบัตรนักศึกษานะบัตรเอ่อ youth card อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บัตรนักศึกษาเราบัตรเยาวชนเขาก็คุยกันตึ๊ดๆๆแล้วบอกว่า หกจุดสี่ ยูโรลดราคาไปอีกโคตรดีโคตรดีมีอะไรก็ถามเขาซะนะเผื่อจะได้ลดราคา <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเก็บของก่อน มาเราจะเดินขึ้นอันนี้กัน <coughs> น่าจะซ่อมใหม่อยู่สิพื้นนี้ไม่น่าใช่พื้นแบบ original เท่าไหร่ <laughs> โคตรแคบอะ ได้อยู่ได้อยู่ โคตรแคบอะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะแต่เขาดูตื่นเต้นกันจัง ก็ต้องเข้าอะเนาะ อืม มันคือที่นี่นี่เอง อย่างตุนๆเราจะลงไปข้างล่างแน่นอนลงแน่นอน ไป จะไกลไปหน่อย ตามนี้ ซึ่งไม่ลงแล้วขี้เกียจไปดีกว่า เมื่อย ตุนตุนตุนลงลงลงล่างแน่นอนแน่นอน ความลึกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าไม่เดินลงไปละเพราะว่า มันลึกเกินแล้วก็ขี้เกียจแล้วข้างล่างมันก็คงมืดๆถ่ายขึ้นมาอาจจะสวยก็ได้นะแต่ว่าเราลงไปแค่แบบ ล็อกที่สองล็อกที่สามก็พอละ ไปไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ไปที่อื่นกันต่อแล้วป่ะ มาจบไปแล้วหนึ่งปราสาทเดี๋ยวต้องมันมีอีกสองจุดที่เราต้องไปวันนี้สองถึงสามถ้ามีเวลาแต่หลักๆอ่ะคือสามคือที่นี่จำชื่อไม่ได้ช่างมันแต่ว่ามีมีเหมือนบ่ออุโมงค์อ่ะอันนั้นแหละจะมาเห็น ปะพอ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันบ้างละ มารอรถกันดีกว่า อีกกี่นาทีจะมา อันนี้คือทะเลโปรตุเกสหน้าร้อนมันต้องดีมากแน่ๆเลยอะ ที่นี่ดีมากเลยอะทะเลอะ แต่คิดถูกแล้วที่ซื้อตั๋ว Sightseeing Bus เพราะว่ามันไกลกันมาก เมืองเล็กๆก็จริงแต่ว่าก็แบบแต่ละที่ก็อยู่ห่างกันอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมานั่งรถมองวิวดีกว่า นี่ไงวิวสวยๆ และตอนนี้เราก็มาอยู่แบบ สุดขอบทวีปยุโรปที่เป็นแผ่นดินก็คือประเทศโปรตุเกส และนี่คือชายฝั่งของประเทศโปรตุเกส นี่ ซึ่งตรงจุดนี้เขาเรียกว่า โอ้ย cape roca อีกสี่สิบนาทีรถก็จะมา นี่ จ้า Pena Palace เป็นวังสีสวยที่อยู่ที่ซินตราประเทศโปรตุเกส ราคาค่าเข้า สิบสี่ ยูโร ถึงแล้ว สองวันก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่าที่นี่ ต้องเลือกเลือกแล้วแหละว่าแบบจะเที่ยวอะไรบ้างอะนะ นี่ก็แค่สามที่ก็หมดแล้วอะ Pena Palace ก็มีความอิสลามอีกแล้ว ดูสิ มีความเป็นแขกๆ เข้ามาข้างในวัง Pena Palace แล้ว ก็เป็นสีสีสวยๆ อย่างนี้แหละ เออ อืม อ่ะเราจะไป The Wall Walk กัน ดูสิมันจะเป็นยังไง The Wall Walk เออ มุมดีอ่ะ โห เห็นเมืองซินตราทั้งเมืองเลยปะเนี่ย ดีมากที่นี่สวยมาก เราเข้ามาข้างในภายในของวังแล้ว Pena Palace มีความเป็นแขกมุสลิมอีกแล้ว อู้สวย นี่มันคือห้องนอนของคิงคาร์ลอสเตียเวอร์ สั้นมาก <laughs> นั่นน่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องนอนของควีน นี่ อามิเลีย อามิเลีย อามิเลียเวกา อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือห้องอะไร ห้องเรียน ห้องอ่านหนังสือ นี่ไงมีโต๊ะอ่านหนังสือ นี่เป็นโต๊ะวาดรูปดาว นี่มันตะไคร่ขึ้นเลย อ๋อ โทรศัพท์